สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ครับต่อไปเราก็จะมาเปิด ตูดคาบูออกนะครับ ตัวถ้วยตัวนี้ออกนะครับ เพื่อ มาดูว่าข้างในมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ ผมเพิ่งถอดนะครับตอนนี้เพิ่งถอดครับ แต่ว่า ผมเอาไป ได้ลองเครื่องครับ อาจจะมีคราบน้ำมันบ้างนะครับ เพราะผมเอาไปติดเครื่องทดสอบเครื่องครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะไปใช้งานครับ ก็สังเกตว่าจะมีคราบน้ำมันอยู่ในหน่อยนะครับเหลือง คราบน้ำมันตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่เดนออก จากคาบู ปล่อยไว้นานๆมันก็จะแห้งติดเป็นคราบ มันก็จะมาอุดตัวไอ้นมหนูน้ำมันตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็มาติดอยู่ที่ เข็มตัวละเข็มของไอ้ตัวชุดลูกลอยนะครับ ทำให้มันค้างแล้วก็ บิดน้ำมันไม่อยู่ หรือว่าไม่เปิดน้ำมันลงครับ ประมาณนั้นนะครับ คราวนี้ครับก่อนที่จะรื้อครับ ให้เพื่อนๆมาสังเกตระดับ ไอ้ลูกลอยครับ ว่าเราจะตั้ง เป็นคาบูใหม่ๆนะครับคาบูที่มาจากโรงงานนะครับ ว่าเขาตั้งไว้ระดับไหนนะครับ ก็เราก็เอาลูกลอยลงนะครับ ลูกลอยสังเกตนะครับ มันจะมี สองด้านเห็นไหมครับ ด้านนี้มันจะเป็นเรียบๆครับ แต่ว่าด้านนี้มันจะเป็น เบ้าเป็น เห็นไหมครับ เป็นเบ้าลึกลงไปหน่อยนะครับ เราต้องเอาด้านนี้นะครับ ด้านเบ้าเป็นเบ้าลึกตัวนี้คว่ำลงครับ <coughs> คราวนี้พอคว่ำลงปั๊บให้เพื่อนๆมาสังเกตครับ นี่คือระดับลูกลอยที่ว่า มันเป็นตัว ไอตัวปรับน้ำมันครับ ปรับปริมาณน้ำมันให้มันเข้ามากเข้าน้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับลูกลอยตัวนี้นะครับ ถ้า ลูกลอยตัวนี้ขึ้นสูงมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้น้ำมันที่เข้ามาในคาบูก็น้อยนะครับ น้อยแล้วเวลาเราเล่นเครื่อง รอบสูงๆครับน้ำมันมันก็จะไม่พอ ให้เครื่องกินนะครับ มันก็จะสะดุดนะครับ แต่ถ้า ลูกลอยตัวนี้อยู่ต่ำมากครับ สมมุติว่าอยู่แบบนี้เลยนะครับ อยู่ต่ำมาก แบบนี้ก็น้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันเข้ามากนะครับ การตั้งลูกลอยตัวนี้ก็ต้อง ให้ได้ระดับของเขานะความสูงของระดับลูกลอยครับ จากปลายสุดของไอตัวนมหนูน้ำมันมาหาลูกลอยมันเท่าไหร่ครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ นะครับ2 กว่า 2 มิลกว่านะครับ 2.34 ประมาณนี้ครับ2 มิลครึ่ง 2.3 2.4 มิลนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือครับการตั้ง ลูกลอยนะครับ ครับไอ้ คาบูที่เราใช้เป็นนานๆนะครับ ไอ้ตัวขาลูกลอยตัวนี้นะครับ ขาลูกลอยมันก็จะไปพ่วงอยู่กับ ครับที่ผมจะให้ดูไอ้ตัวที่ผมถอดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขาลูกลอยนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไอตัวเข็มลูกลอยมันก็จะไปอยู่ในเบ้านะครับ นี่ครับจะอยู่ในเบ้าของไอตัว คาบูนะครับเบ้าตัวนี้ก็คือรู อยู่ในรูตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเบ้าเป็นบา รูมันก็ ภายในมันก็จะ ลักษณะครับของรูมันก็จะเป็น taper คล้ายๆหัวของเข็มลูกเร่งนี่แหละครับเข็มลูกลอยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับ น้ำมันที่มาจากถังครับก็จะมา ออกรูนี้นะครับแล้วก็เข็มลูกลอยตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับ ไอตัวไอสลักขาลูกลอยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบนี้มันเห็นไหมครับแบบนี้จะเป็นหัวตรงนี้มันจะเป็นแบนๆนะครับ ความหมายก็คือ เราเอาด้านหัวแบนอยู่ด้านนอกครับเวลาใส่จากขวาไปหาซ้ายแบบนี้นะครับถ้าผมจับขบูไว้อย่างนี้นะครับ การใส่สลัก เพราะว่าจะเอาด้านนี้ใส่มันไม่ได้ครับด้านแบนมันจะใหญ่กว่านะครับ การถอดการใส่ขบูก็คือว่าถอดออกด้านนี้นะครับ มันก็จะมีเป็นขอบให้ดึงออกได้นะครับขอบของตัวเสื้อขบูมันก็จะทำเป็นร่องไว้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้ การที่ทำสมมติว่า ถ้าแบบนี้ยังไงครับแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้กินน้ำมันไม่พอนะครับน้ำมันเข้าน้อยนะครับน้ำมันปิดก่อน ถ้าลักษณะนี้เราต้องดัดขานะครับขา ไอตัวลูกลอยนะครับดัดลงนะครับ โดยการกดลงนะครับ ก็กดอยู่กดช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันเป็นงอนี่ครับนี่มันพับนี่ลงนะครับ อย่าไปดัดตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็ เขาจะทำไว้สำหรับมา สัมผัสกับลูกลอยนี่ครับเขาทำมุมทำอะไรไปแล้วนะครับถ้าเราไปดัดตัวนี้มันอาจจะทำให้มุมเพี้ยนนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ กดช่วงที่มันเป็นรอยพับรอยดัดนี่นะครับ กดลงนะครับแล้วก็ลองดู ครับโอเคครับแบบนี้ได้ครับเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามัน ใช้ไป มันลงไปลึกขนาดนี้นะครับเราก็ดึงเราก็ดัดขึ้น นะครับเราก็ดัดขึ้นดัดขึ้นดัดลงได้นะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ น้ำมันเยอะเกินไปนะครับอย่างนี้อาจจะทำให้ คาบูน้ำมันท่วมมีปัญหาในการสตาร์ทนะครับ ถ้าน้ำมันท่วมก็จะติดยากนะครับคาบูรุ่นนี้นะครับ ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ครับเข็ม ลูกลอยนะครับมันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ มันจะมีหัวเห็นไหมครับอันนี้เป็นหัวยางนะครับ ดำๆส่วนอันนี้เป็นหัวเหล็กนะครับรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันใช้หัวเหล็กกับหัวยางนะครับ หัวเหล็กก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้า มันปิดน้ำมันไม่อยู่ เปลี่ยนเข็มตัวนี้ใหม่แล้วครับเข็มลูกลอยใหม่แล้วก็ยังปิดไม่อยู่ ต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนคาบูใหม่นะครับเพราะว่า รูครับรูที่ว่ามันอยู่ข้างในที่ว่าเป็นไอ้ส่วนสัมผัสของไอ้ตัวเข็มลูกลอยนะครับมันสึก การทำงานของคาบูก็คือมันก็ น้ำมันก็ขึ้นขึ้นลงลงตลอดครับเวลาเราทำงานนะครับมันก็ปิดเปิดปิดเปิดอยู่ตลอดนะครับ มันก็ทำให้ บาร์ ครับบาร์ที่มันอยู่ข้างในคาบูนี่มันก็สึกแล้วก็ปิดไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นหัวยางแบบนี้ส่วนมากเราเปลี่ยน แต่เข็มลูกลอยก็หายนะครับ เพราะว่าการสึกของมันก็คือมันจะสึกลูกยางนะครับ ส่วนในตัวเหล็กที่เป็นเบ้ามันครับก็จะไม่สึกนะครับมันจะสึกตัวนี้มากกว่าครับ อันนี้อันใหม่ผมจะ เก็บไปก่อนนะครับผมถอดให้ดูเพื่อจะบอกเพื่อนๆว่าระดับ ให้มาดูระดับไอ้ของลูกลอยนะครับที่ว่ามัน เขาตั้งมาจากโรงงานนะครับเขาตั้งระดับไหนนะครับ ผมก็จะใส่คืนนะครับ ครับโอเคก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมการใส่ลูกเร่งให้ดูอีก หน่อยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าลูกเร่งตัวนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่อันนี้ร่องยาวตลอดนะครับ ส่วนด้านนี้ ก็ไม่ใช่ร่องครับเป็นลักษณะเป็นบาร์นะครับ การใส่ก็คือ ครับเอาบาร์ด้านนี้นะครับ เพราะบางคนบางทีเราใส่ไปแล้วมันทำไมลูกลอยมัน ทำไมลูกเร่งมันเข้าไม่สุดนะครับมันจะโผล่อย่างนี้ดันไม่เข้านะครับเพราะว่าเราใส่ไม่ตรงล็อกนะครับ วิธีการใส่ก็คือครับ เอาด้านที่เป็นบาร์ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับให้มันอยู่ ตรงกับไอตัวสกรูปรับรอบตัวนี้นะครับสกรูตัวนี้เป็นสกรู ปรับรอบ เดินเบา จะปรับให้เบาหรือปรับให้เร่งเราก็ ถ้าจะปรับให้เร่งเราก็หมุนไปทางขวา ปรับให้เบาก็คลายออกมาทางซ้ายนะครับ ทางขวาก็คือตามเข็มทางซ้ายก็คือทวนเข็มนะครับ เวลาเราใส่เราก็เอาทางบักทางบาร์ตัวนี้ที่เป็นร่องนะครับ ให้อยู่ตรงกับเข็มตัวนี้ให้สกรูตัวนี้นะครับอยู่ตรงกับสกรูตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังร่องด้านหลังนี่มันจะเป็น ร่องบังคับไม่ให้ ลูกเร่งตัวนี้มันหมุนได้นะครับมันเคลื่อนมันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับข้างในขบูครับฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นเดือยอยู่ครับเห็นไหมครับเดือย ครับเดือยนิดหน่อยครับเดือยตัวนี้มันจะมาอยู่ในร่องของลูกเร่งตัวนี้นะครับเวลาลูกเร่งเวลาเราทำงานแล้วเราบิดคันเร่ง คันเร่งตัวนี้มันก็จะขึ้นลงบิดขึ้นลงอย่างนี้นะครับเวลาเราบิด เราเร่งมันก็ขึ้นเวลาเราปล่อยคันเร่งมันก็กดลงครับ กดลงโดยการดันของสปริงตัวนี้นะครับสปริงลูกเร่งนะครับ ถ้ามันตรงครับถ้ามันตรงก็จะลงเลยครับ แล้วก็ใส่สปริงไปนะครับ ประเก็นถ้วยคาบูก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับเป็นแบบยางอันนี้ยางนะครับอันนี้แบบหนังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ